มันถูกเผาโดยนักรบทูตเชียง พวกเขาเมาและถึงกับปัสสาวะใส่กองไฟ อะไรเนาะ พวกที่ทำเป็นฝีมือของนักรบทูตเชียงจริงๆงั้นหรือ หรือว่าจะเป็นทหารที่ตระกูลจีนส่งมากัน กลับไปที่พักเร็วเข้า ขอรับ ให้ตายเถอะคำร้องที่ใช้เวลาเขียนมามากกว่า2 ชั่วโมงเมื่อคืนนี้ ช่างไร้ประโยชน์ซะจริง เมื่อท้องฟ้าแจ่มใสเล็กน้อย ขุนนางซูหนานนอนหลับเพียงพอเป็นเวลา3 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ลุกขึ้นอย่างสดชื่น ยังเช้าอยู่เลย นางยังไม่ตื่นงั้นหรือ ไม่ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคือการยับยั้งความปรารถนา ยังมีเวลาอีก2 วัน จนกว่าจะถึงครั้งต่อไป จิงซินจือ จิงซินจือ จิงซินจือคือเทคนิคการทำสมาธิ สวัสดีตอนเช้าเจ้าค่ะท่านขุนนาง เข้าห้องน้ำ ดื่มชา และรับประทานอาหารเช้า ท่านพ่อทุกอย่างเรียบร้อยดี วันนี้ศาลคงจะคึกคักมาก จินโจผู้นี้เป็นเหมือนเต่าจริงๆ แม้ว่าเขาจะพิชิตเมืองหนูโจได้ มันก็ไม่มีประโยชน์ เขามักจะอยู่บนขอบเขตอำนาจ เมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ทุกคนจะตกอยู่ในปัญหา นายท่านดื่มในทีเดียว ดูเหมือนว่าคำพูดของซูเจี้ยนถิงจะมีประโยชน์สำหรับเขามาก คนในตระกูลจีนเป็นคนที่น่าสนใจ คนที่มีความสามารถไม่มีความทะเยอทะยาน และผู้ที่มีความทะเยอทะยานสูง แต่มีพรสวรรค์น้อย น่าเสียดายที่พวกเขาตายไม่ได้ในครั้งนี้ และมันแค่ขัดขวางไม่ให้เขากลายเป็นขุนนางชั้นสูง แม้ว่าจินมู่ชงจะไม่ตาย แต่ก็เหมือนผลัดผิวหนังออกไป สำหรับเส้นหลางจุดจบจะยิ่งแย่ลงไปอีก มีคนจำนวนมากเกินไปที่ทนเขาไม่ได้ จินโจยังต้องการได้รับตำแหน่งขุนนางชั้นสูงด้วย ยังต้องการที่จะอยู่เท่าเทียมกับนายท่านอีกหรือ มันเป็นเพียงความคิดเพ้อฝันและฝันกลางวัน เกิดอะไรขึ้นกับคนเชียงเหล่านั้น ก็ยังเหมือนเดิมทำให้เกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆทุกวันขอรับ ไม่มีปัญหายิ่งครอบงำมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีสำหรับเราเท่านั้น ท่านพ่อเป็นไปได้ไหมที่จะใช้นักรบเชียงสังหารเส้นหลาง ในกรณีนั้นกษัตริย์จะยินดีที่ได้เห็นความสำเร็จ แม้ว่าเขาจะไม่ถูกฆ่าแต่เขาก็จะถูกต้อน ชาวเชียงมีอาวุธที่คมกริบเมื่อใช้อย่างเหมาะสม มันสามารถฆ่าเส้นหลางได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว นายท่านแย่แล้วขอรับนายท่าน แย่แล้วนี่หมายความว่าอย่างไง เหมาะสมแล้วงั้นหรือที่เจ้าจะตะโกนต่อหน้าท่านขุนนาง แม้ว่าสวรรค์จะตกลงมา แต่ตระกูลซูของเราก็สามารถต้านทานได้ ข้าน้อยผิดไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นว่ามา วิหารศักดิ์สิทธิ์ถูกเผาขอรับ ใครเผามัน มันถูกเผาโดยนักรบทูตเจียง พวกเขายังขี่รถร้องเพลงและเต้นรำอีกด้วย อะไรกัน พวกเขาบ้าหรือเปล่า ถ้าที่สอดแนมนักรบทูตเฉียงอยู่ที่ไหนกัน พวกเขาตายไปหมดแล้วงั้นเหรอ เจ้าไม่รู้ว่าจะหยุดพวกเขาได้อย่างไรงั้นหรือ ไปเอาโจ๊กไหมข้าอีก เวลาต่อมา ตระกูลซูของเราถูกหลอก ท่านพ่อเราควรทำยังไงดี ขีดเส้นตายกับทูตเชียงเหล่านี้ทันทีงั้นเหรอ หากเจ้าต้องการเพลิดเพลินกับความคมของดาบ เจ้าจะต้องรับผลที่ตามมาจากการตัดตัวเองโดยไม่ตั้งใจ ใกล้จะจบแล้วแค่ผ่านมันไป ไม่มีประโยชน์ที่จะโกรธ ข้าจะไปเข้าเฝ้ากษัตริย์และขอโทษ แล้วเขาจะช่วยเราจากการถูกหลอกนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจี้ยนถิงเจ้ามาเข้าเฝ้าฝ่าบาทกับข้าด้วย ในขณะเดียวกันภายในพระราชวัง หนิงเหยียนเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเจ้าหรือเปล่า ข้าไม่ได้โกรธคนเชียงพวกนั้นที่รังแกคนของเราเท่าไหร่นะ ข้าให้บทเรียนพวกเขานิดหน่อยแล้วข้าก็ไป ต่อมาพวกเขาเผาวิหารศักดิ์สิทธิ์ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับข้าเลย พวกเขาสังหารผู้คนในรัฐเย่เมื่อไม่กี่วันก่อน เจ้าไม่เห็นไป แต่เมื่อคืนทำไมเจ้าถึงไป ช่างเป็นเรื่องบังเอิญ ใช่แล้วช่างเป็นเรื่องบังเอิญ และผู้หญิงตัวอ้วนที่ดื่มกับคนเชียงในคืนนั้นก็หายไปแล้วด้วย อย่าปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนคนโง่ ข้าแค่คิดว่าตัวเองเป็นคนโง่ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเส้นหลังหรือไม่ ไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกี่ยวข้องกับเขาเลย เจ้าได้นอนกับเขาไหม จะเป็นไปได้ยังไงกันเล่า ข้าถือว่าเขาเป็นพี่ชายนะ ข้าให้กำเนิดลูกสาวโง่ๆเช่นเจ้าได้อย่างไรกันเนี่ย เส้นหลังลูกเขยตัวน้อย เจ้ากล้าเอาเปรียบลูกสาวของข้าได้อย่างไร แน่ใจเหรือว่าไม่กลัวตายจริงๆ ถวายบังคมฝ่าบาท องค์ชายห้าพาเส้นหลางมาขอเข้าเฝ้าฝ่าบาท โดยตรัสว่าจะมาขอโทษฝ่าบาทพะยะค่ะ ถวายบังคมฝ่าบาทตระกูลซูขอเข้าเฝ้าฝ่าบาท โดยตรัสว่าจะมาขอโทษฝ่าบาทเหมือนกันพะยะค่ะ เอาล่ะทั้งสองฝ่ายมารวมตัวกันเพื่อขอโทษ ไปคุ้มกันเส้นหลังมาหาข้าแล้วเข้ามาพบข้า ส่วนซูหนานให้คุกเข่าต่อไป พะยะค่ะ